เรื่องนี้เนี่ยกลับมาเครียดกันสักหน่อยนะคะบีคลายทุกข์ค่ะเป็นเรื่องที่คุณผู้ชมร้องเรียนมายังเพจของบีโดยตรงเลยนะคะแล้วบีก็นำเสนอต่อไปยังทีมงานแล้วก็มีการลงพื้นที่ไปด้วยนะคะเป็นผู้สื่อข่าวที่นครราชสีมา
อืม ครับ ครับ
ถนนเละอีกแล้วค่ะผู้สื่อข่าวเห็นแล้วต้องร้องเลยนะคะว่านี่ถนนจริงๆหรือเปล่านะคะมันเละเทะไปหมด แล้วหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะสภาพก็เป็นโคลนอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เดี๋ยวน้องบีฮะนี่ถนนแล้วครับ
ค่ะ นี่แหละค่ะคือถนน
พี่นึกว่าจะดำนาได้แล้วนะเนี่ย
ไม่ใช่คือนึกว่าในนาใช่ไหมไม่ใช่ค่ะนี่คือสภาพถนนหมู่ 9 บ้านบุสโนตำบลมะเกลือใหม่อำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาคลิปที่เห็นเนี่ยค่ะสภาพถนนทรุดโทรมเวลาฝนตกก็เละเทะเป็นโคลนรถยนต์รถจักรยานยนต์สัญจรผ่านไม่ได้รถมันติดหล่มไงคะปัญหาเป็นมานานกว่า6 ปีแล้วนะคะระยะทางตรงนี้เนี่ยชำรุดเป็นเส้นทางยาวประมาณ1 กิโลเมตรแม้จะเป็นเส้นทางที่มีชาวบ้านอาศัยอยู่ 7-8 หลังคาเรือนแต่ก็เป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านนะคะเป็นเส้นทางหลักที่เกษตรกรใช้เป็นเส้นทางขนลำเลียงผลผลิตทางการเกษตรเพื่อที่จะนำไปขายให้กับพ่อค้านั่นเองทีมข่าวรับเรื่องร้องเรียนก็เลยประสานไปยังผู้บริหารอบต.มะเกลือใหม่เจ้าของพื้นที่นะคะทั้งนายฮิรันพรหมพันใจนายกอบต.พร้อมด้วยนายประเสริฐชัยสุขปลัดอบต.และก็ฝ่ายกองช่างให้ทราบถึงปัญหาก็เลยมีการนำเครื่องจักรรถเกรดเดอร์ลงพื้นที่ค่ะนี่ไปเลยแบบนี้ไปปรับพื้นผิวถนนให้ราบเรียบแล้วก็นำหินคลุกมาเทแล้วก็บดอัดให้แน่นแก้ปัญหาให้กับชาวบ้านได้ใช้สัญจรนะคะซึ่งชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะบอกเลยว่าไม่ต้องการให้อบต.ทำถนนลาดยางหรือคอนกรีตเพราะอาจจะสิ้นเปลืองงบประมาณมากเกินไปแต่ขอได้ไหมขอให้บดอัดผิวถนนให้แน่นราบเรียบก็พอแล้วแค่นี้ชาวบ้านก็สัญจรไปมาได้อย่างสะดวกแล้วขอแค่ไม่แบบพอขับรถแล้วรถมันติดหล่มก็พอค่ะซึ่งท่านประเสริฐชัยสุขปลัดอบต.มะเกลือใหม่ก็บอกนะคะว่าเดิมถนนเส้นนี้เนี่ยเป็นถนนทางเกวียนมีแต่ดินค่ะพอฝนตกน้ำมันก็เลยขังเกษตรกรสัญจรไปมาไม่สะดวกยอมรับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาตลอดเพราะว่าคือไม่ได้รับงบประมาณงบท้องถิ่นก็น้อยด้วยพอช่วงฝนใกล้หมดก็เลยมาซ่อมแซมแก้ปัญหาให้ชาวบ้านเบื้องต้นก่อนแต่พอเข้าหน้าหนาวเดี๋ยวทางอบต.จะนำหินคลุกอย่างดีมาลงให้อีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นปัญหาตลอดนะครับ เพราะ เราไม่ค่อยมีโอกาสเรื่องงบประมาณ ที่มาทำให้ก็เป็นเรื่องเอาเงิน งบกลาง ไม่กี่บาทนะงบประมาณน้อยของท้องถิ่น เพราะนั้นก็คือถ้าชาวบ้านเดือดร้อนตรงไหนเราก็ไปแก้บรรเทาปัญหาให้ชาวบ้านในเบื้องต้นก่อน อีกรอบหนึ่งจะมาพร้อมกับ ชุดบดอัดและหินคลุกอย่างดีเลยนะครับ วันนี้เป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้นให้กับชาวบ้าน ที่จะขนถ่ายผลผลิต
และหากท่านใดมีเรื่องเดือดร้อนนะคะ inbox มาหาเราได้ที่แฟนเพจ Facebook เช้านี้ที่หมอชิตนะคะยังไงก็ขอฝากให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดีเช้านี้ที่ไม่มีความทุกข์กันด้วยนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ